นะถ้าใครที่ รู้วิธีการผลิตพระเครื่องจะรู้ดีว่ากดมือทีละองค์เนี่ยแล้วมาตัดทีละองค์ซึ่งตัดทีละองค์เนี่ยขนาดองค์พระจะไม่เท่ากัน พระเก๊จะไม่ตัด นี่ ชื่นชอบแอปนี้นะ กดกำลังใจไว้ให้กัน ไม่แห่ โอ้พ่อสามเชย น้องยังบ่เคยฮักไผ่ ต้องดูตัวจริง นะลายมือนี้เป็นลายมือหลวงพ่อกิ่งวัดโพเลี้ยว นะครับลายมือนี้เป็นลายมือหลวงพ่อกลิ่งวัดโพเลี้ยว นะครับถ้าอันเนี้ยผมเห็นหูด้านบนน่ะ ผมจะบอกไว้เลยว่าแท้หรือไม่แท้ นี่ เบื้องต้นนี่ดูโอเคในระดับหนึ่งนะแต่ถ้าผมเห็นหูด้านบนน่ะผมจะรู้เลยว่าแท้หรือไม่แท้ นะครับแต่เบื้องต้นดูดีนะดูชอบ นะไม่เก็บตังค์ แต่บอกเลยว่า อ่า ขอรูป ก่อน เราให้ความสำคัญนะผมบอกเลยว่าแอปตัวนี้ไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อรายได้หรือผลประโยชน์แต่อย่างใด แอปตัวนี้ทำขึ้นมาเพื่ออยากจะให้คำตอบเกี่ยวกับพระทุกองค์ที่มีอยู่ในประเทศนี้ครับ ดังนั้นนะเห็นไหมเราไม่ได้ตังค์แต่เราจะพิมพ์เหตุผล ให้กับพระ แทบจะทุกองค์ที่ส่งเข้ามา นี่อันนี้ยุคหลังครับ อันนี้ก็แท้นะถ้าอันเนี้ยคุณตีเข้าตุ๊กตาวัดพับมันก็จะเก่าไม่ถึงถ้าคุณส่งเข้าหมวดพระผงยอดนิยมก็จะถูกเซียนยุคโบราณที่ประจำแอปผมมาตีเก๊ แต่ถ้าคุณส่งเข้าพระผงทั่วไปเนี่ยแบบเนี้ยคุณจะรับคำตอบว่าเป็นพระแท้ นี่ ซึ่งนะฮะพิมพ์ตุ๊กตาแบบเนี้ยสังฆราชสุขสร้าง สมเด็จโตสร้าง ปู่นาคสร้างปู่หินสร้างปู่โต๊ะสร้างย้อนยุคที่วัดยังสร้างเลย ชอบไหม ถ้าชอบ โปรโมชั่นน่าจะมีไม่บ่อย นะครับในสัปดาห์นี้นะตั้งใจที่จะอยากได้จำนวนพระเยอะๆเข้ามาเพื่อพัฒนาแอปกัน มีพระเข้ามาเยอะๆก็มีทรัพยากรลดราคาให้ได้เช็คพระกันทุกคนก็ประหยัดกระตัง พระทุกองค์ส่งมาเช็คแท้แล้วนะเอาไปขายได้ก็มีกำไรส่งมาเช็ครู้ว่าเก๊จะได้ไม่ต้องนั่งสงสัยหรือจะได้ใครเอาแบบนี้มาขายอีกจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อพระเก๊ นะโปรโมชั่นสองร้อยห้าสิบได้สามร้อย ได้คนละสามแพ็กเกจโอเคชื่นชอบกดโอเคโอเคกดหัวใจให้ผมด้วย อ่า อ่ะอย่างนั้นก็ถือว่าวันนี้ ก็ไม่เสียเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกัน นะครับ นึกว่าจะไม่มาซะแล้ววันนี้อ๋อต้องมาดิครับผมต้องมาตามดูเอกสารพระสมเด็จที่บันทึกว่ามีเจ็ดสิบสามพิมพ์จากน้องปอนปานปุย ใช้เติมได้ใช่ไหมครับเติมได้เลยแพ็กเกจถ้าผมบอกณนาทีนี้แอดมินผมต้องเปิดระบบแล้ว นะครับแต่ถ้าปริมาณพระเยอะเกินไปเราอาจจะต้องปิดระบบ ดังนั้นใครซื้อโปรก่อนส่งก่อนจัดมา พรุ่งนี้เช้าผมตื่นนะอยู่ที่ภูเก็ตผมก็จะจิบกาแฟที่ภูเก็ตแล้วก็ ตรวจพระ พิมพ์เหตุผลคุยกับเพื่อนๆผมประมูลพ่อปานไม่ทันจากพ่อปานเสือสิงห์พี่อัตพล ยังองค์ละหมื่นเจ็ดเหมือนเดิมไหมครับจะต้องบอกพี่อัมพลแบบนี้ว่าเรื่องของพระหลวงพ่อปานอ่ะวันนี้คุยพระเรื่องหลวงพ่อปานกันดีกว่า นะครับอาจจะเล่าให้ฟัง นะครับ ผมอยากจะคุยเรื่องพระ ต่างวัด อ่ะวันนี้เรามาคุยเรื่องพระต่างวัดกันน้องปอนมาพอดีเลย นะผมชอบนะผมชอบวิธีการเล่นพระของเขาฝากไปติดตามน้องปอนปานปุยได้ นะครับ คือตอนเนี้ยผมนั่งรถมาเนี่ยผมก็ยังนั่งคิดอยู่เรื่อยๆนะว่า พระต่างวัดเนี่ย ดีเท่า พระตรงวัดไหม เออ ในหัวข้อที่ว่า พระต่างวัดดีเท่าพระตรงวัดไหม ทำไม จึงมีคนบอกว่าพระ ต่างวัด อ่า ราคาถูกกว่าพระตรงวัดเออน่าสนใจ คุยเรื่องนี้กันไหมถ้าคุยเรื่องนี้คุยได้เลยนะ อ่า ผมต้องบอกว่า พระ ที่คนได้รับต่างวัด หรือว่า นอกวัดที่หลวงพ่อจำพรรษาอยู่ มันมีสองกรณี อ่าอย่างนี้ครับ พระที่เอาไปแจกวัดอื่น สำคัญคือเราต้องรู้ประวัติว่า เป็นของหลวงพ่อแบ่งให้ไปแจก หรือ วัดนั้นสร้างพระแล้วนิมนต์หลวงพ่อไปเสก มีสองอย่างนะ มาขอพระของหลวงพ่อที่หลวงพ่อ ทำไว้ที่วัด แล้วขอแบ่งไปแจก แบบนี้คือ หลวงพ่อทำเอง เสกเอง แบบนี้ ความนิยม หรือความศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ต่างกัน นะครับประกอบกับพระพิมพ์ไหนนะ ที่มีวัดอื่นแบ่งไปแจก สำหรับผมถือว่าเป็นข้อดี มีวาระการแจกชัดเจน ซึ่งวาระการแจก ที่ขอไปแจกวัดอื่น เป็นดัชนีชี้วัดว่านี่คือพระหลวงพ่อแน่นอน พระที่อยู่ในวัดที่แจกกันบางครั้งไม่มีประวัติบันทึก ที่ชัดเจนแต่พอเอาออกไป ให้วัดอื่นแล้วไปได้รับจากวัดอื่นนั้นชัดเจนเลยคือพระหลวงพ่อแน่ แบบนี้ ถ้าราคาถูก ถือว่าเป็นโชคดีของคนใช้ กับพระเครื่องที่ วัดอื่นเนี่ยสร้าง แต่นิมนต์หลวงพ่อไปช่วยเสก อ่าแต่ก็จะเป็นของวัดอื่น ก็จะมีชื่อเขียนเลยว่า นะอย่างพ่อคูณเนี่ย นะฮะก็จะมีเขียน อ่าว่าวัดแจ้งนอก อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ไม่ใช่วัดบ้านไร่แต่ก็ยังมีกรณีอีกหนึ่งว่าที่เขียนว่าวัดอื่นเนี่ย ตอนนั้นหลวงพ่อ เป็นเจ้าอาวาสอยู่วันนั้นหรือเปล่าอีกนะ เออ บางคนคิดว่าหลวงพ่อเนี่ย ชื่อคนละวัด หลวงพ่อไปออกวัดอื่นแต่คุณก็ต้องประวัติสำคัญที่สุดว่าในปีพศนั้นน่ะหลวงพ่อเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดนั้นหรือเปล่า แล้วหลวงพ่อจึงย้ายมาเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดนี้หรือเปล่า ดังนั้นประวัติสำคัญที่สุดแต่สำหรับพระที่มีวาระการแจกนอกวัดอ่ะ ผมบอกคุณเลยว่าแขวนได้สบายใจ เพราะวาระการแจกนอกวัดซึ่งเป็นพระหลวงพ่อนั่นนะชัดเจนว่าพระรุ่นนั้นมีการจัดสร้างแน่พระรุ่นนั้นไม่เก๊แน่พระรุ่นนั้นไม่มั่วแน่พระรุ่นนั้นเป็นของหลวงพ่อไปแจกแน่เหมือนที่ผมบอกอะนะครับถ้าผมอยู่บ้านน่ะ ทุกๆวันน่ะ ไม่มีใครจดจำหรอกครับว่าผมอยู่บ้านวันอะไรบ้าง ในหนึ่งปี ในหนึ่งปีเนี่ยผมอยู่บ้านกี่วันเนี่ยไม่มีใครจดจำแต่ถ้าวันหนึ่งอ่ะคุณเจอผมอ่ะ ไปอยู่งานบวช คุณเจอผมไปอยู่งานวันเกิดใครสักคน คุณจะรู้เลยว่าวันนั้นน่ะ คุณจดจำได้ว่าตัวผมอ่ะ ไปอยู่ในงานวันเกิดโตเต๋อย่างเงี้ย ตัวผมไปอยู่ในงานแต่งโกนิพนธ์อย่างเงี้ย ในวันที่เท่านี้อันนั้นคือชัดเจนว่าเป็นผมแน่ๆอยู่เราอยู่ในยุคที่ เราไม่ได้ ให้นักขายชักจูง เราอยู่ในยุคที่เราสามารถจะลำดับความคิดในการ สะสมพระเครื่อง ได้อย่างที่ไม่ต้องถูกหลอก นะครับ ซึ่ง มันอยู่ในหลักเกณฑ์หลักการเดียวกันกับของสะสม บนโลกใบนี้อย่างที่ผมบอกไม่ว่าจะเป็นเครื่องลายครามไม่ว่าจะเป็นสแตมป์เก่าไม่ว่าจะเป็นวัตถุโบราณ ไม่มีใครไปบิดเบือนประวัติศาสตร์เขาได้ ทุกคนต้องเล่นตามของ ซึ่งพระเครื่องที่ผ่านมาก็เป็นอย่างนั้นแต่ณปัจจุบันเนี่ยนักขายมาบิดเบือนประวัติศาสตร์ได้ เลยทำให้วงการพระเครื่องมันสับสนไงเซียนสิบคนพูดสิบอย่าง ใช่ไหมครับ อ่า นั่นแหละครับ ซึ่งผมจึงเน้นย้ำว่าในยุคที่เราสามารถหาข้อมูลได้ด้วยตัวเอง ใช้หลักการสะสมพระเครื่องหลักการเดียวกับของสะสมวัตถุโบราณต่างๆบนโลกใบนี้ นั่นน่ะ วงการพระเครื่องจึงจะเข้าสู่คำว่ามาตรฐานสากลอย่างแท้จริง นะครับ โอเค สำหรับพระหลวงพ่อปาน อ่า อีกอย่างอาจจะช่วงไปจำพรรษาที่วัดนั้นพอดีก็คืออะไรที่ท่านเอาไปแจกที่วัดอื่นเนี่ยประวัตินั้นน่ะ เป็นข้อดีที่ทำให้รู้ว่าพระนั้นเป็นพระหลวงพ่อแน่ ขอดู ครับมีเนื้อดำไหมมีทั้งดำและทั้งแดง คลิปเก่าๆผมมีไว้ให้หมดแล้ว ทำไมถ้าวันนี้ไม่ได้ซื้อพระผมสักองค์พี่ๆจะนอนกันไม่หลับเหรอครับ อ้าวใครอยากได้พระ จากผม อ่ะให้กด โอเคกดหัวใจมา มาเดี๋ยวผมแบ่งพระให้สิบองค์ ผมว่ารื้อพระพอดี เป็นพระสมเด็จ นะครับ เป็นพระสมเด็จ ที่เจอ อยู่ ใต้ ฐานพระประธาน ไม่เชิงเป็นฐานพระประธาน อยู่ที่บ้านพราหมณ์ นะครับผมจะต้องบอกแบบนี้ นี่ครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆคราบกุหรืออะไรก็แล้วแต่ จะเหมือนกับ หลวงปู่ลำพู อ่าหรือเหมือนกับหลวงปู่หินวัดระฆัง เห็นไหมครับพระเนี่ย มีการตัด ตัดทีละองค์ตัดมือ เหมือนกับ กรรมวิธีการสร้าง บางขุนพรหมศูนย์เก้า นะ หรือว่าระฆังร้อยปี เห็นไหมครับไม่ไม่ได้เอากล้องมาด้วย นี่ เราเห็นรอยการเนี่ยใช้มีดตัด ซึ่งถ้าพระเก๊เขาจะมีบล็อก เขาจะไม่ตัดทีละองค์ นะครับคือตอนนั้นน่ะ นะ ในบ้านพราหมณ์บ้านพราหมณ์อยู่บ้านโป่ง นะครับพอพราหมณ์หลวงอ่ะท่านเสียชีวิต พระเครื่องต่างๆเนี่ย จำนวนมากนะมากจริงๆ เพราะว่าทุกพิธีอ่ะ ที่มีการพุทธาภิเษก เขาต้องมีการนิมนต์พระสงฆ์ด้วยแล้วก็ต้องมีการอัญเชิญพราหมณ์หลวงเนี่ย ไปบวงสรวงชุมนุมเทวดา อ่าได้ครับพี่ช่างบ่าวนี่ เห็นไหมครับ ซึ่ง พระชุดนี้ อยู่ใต้ใต้ศาลพระภูมิหรือใต้แท่นอะไรสักอย่าง เป็นพระแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ นี่แล้วมีจำนวนน้อย นะครับผมได้มาเนี่ย ในที่เนี้ยในบ้านพราหมณ์นะผมบอกเลยตอนนั้นนี่โอ้โหทรัพย์สมบัติไม่ว่าจะเป็นเหรียญพราหมณ์ นะของโบสถ์พราหมณ์สมเด็จศูนย์เก้า นะครับไม่ว่าจะเป็นอาพระกริ่งวัดสุทัศน์ เยอะมาก นะฮะ นี่งานตัดมือแบบนี้ เห็นป่ะเป็นงานตัดเดียวกับ บางขุนพรหมศูนย์เก้า เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าพระ ที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่หรือไม่ได้อยู่ในฐานพระประธานเนี่ยหรือในฐาน นะของ ศาลพระภูมิอะไรแบบเนี้ย ก็จะไม่มีคราบกลุ่แบบนี้ แต่พออยู่ในฐานพระประธานก็จะมีคราบกลุ่แบบนี้ดูง่ายเลย ศูนย์เก้าชัดๆนะครับ นี่ใครอยากได้ มีเท่านี้ ขนาดจะไม่เท่ากันเพราะอะไรเพราะเขาตัดทีละองค์ ไองานตัดทีละองค์เป็นงานของพระแท้อยู่แล้วเพราะพระเก๊เนี่ยเขามีแป้นพิมพ์ของเขาเลยจะสี่เหลี่ยมเดะเท่ากันหมด ประกันแท้ให้ทุกองค์ นี่แล้ววันนี้ถ้าได้ไปเนี่ยกด นะเขียนแล้วก็กดนะโอเคโอเคเป็นกำลังใจทิ้งไว้ด้วยนี่ตัดมือทีละองค์ครับ โอ้โห นะฮะ แขวนแล้วไม่ดีเอามาคืนถึง ห้าพัน ไหมมีงบเท่านี้นะครับ อ้าว เดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมจะหยิบ พระพิมพ์นี้ขึ้นมาพูดคือตั้งใจจะเอามาพูดพรุ่งนี้แต่เมื่อแฟนเพจอยากได้วันนี้มา นี่ กดหัวใจรัวๆมาใครอยากได้กดโอเครัวๆมานี่ นะครับสำหรับวันนี้พรุ่งนี้ไม่ใช่ราคานี้แน่นอน นะครับมีอยู่เท่านี้ ใครเอาสมเด็จนะฮะผมใช้คำว่าสมเด็จนะสายวัดระฆังสายวัดบางขุนพรหม แท้แน่นอน เนี่ยถ้าตัดมือทีละองค์นี้แท้แน่นอนผงแบบนี้ผงเดียวกับศูนย์เก้าเลย เสียดายวันนี้ผมไม่ได้เอากล้องส่องพระมา วันนี้นะ ใครที่เอาองค์ละ สองพันสองร้อย บาท พิมพ์มาตรฐานศูนย์เก้า สองพันสองร้อย บาท ผมจะนั่งอ่านรายชื่อแล้วเอาเนี่ยนะฮะเท่าที่รายชื่อที่พิมพ์มาเนี่ย นี่ สองพันสองร้อย บาท นะครับ สองพันสองร้อย บาท อ้าวนี่มาแล้ว นี่ มีพี่เขาบอกมี ห้าพัน อันนี้ได้สององค์เลย นะครับเสียดายไม่ได้เอากล้องส่องผ้ามาถ้าเอากล้องส่องผ้ามานี่นะชัดเจนอันนี้คือเป็นพระที่เข้าใจง่าย โอ้สวัสดีครับพี่ทวีนี่แท้ดูง่ายสบายใจ ใช่ไหม กดแล้วตัดเนี่ยรอยตัดแบบนี้คือรอยตัดของพระแท้ นี่พรุ่งนี้ง่ายๆครับพรุ่งนี้ต้องมี สามพัน ถึง สี่พัน เอาวันนี้ สองพันสองร้อย บาท นะถ้าใครที่ รู้วิธีการผลิตพระเครื่องจะรู้ดีว่ากดมือทีละองค์เนี่ยแล้วมาตัดทีละองค์ซึ่งตัดทีละองค์เนี่ยขนาดองค์พระจะไม่เท่ากัน พระเก๊จะไม่ตัดทีละองค์พระเก๊จะมีบล็อกเนี่ย แล้วเนี่ยที่มาคือที่มาจากนะครับบ้านพราหมณ์หลวง นี่คนที่อยู่วันนี้โชคดีแล้วผมบอกเลยครับพรุ่งนี้ไม่ใช่ราคานี้ สำหรับคนที่อยู่ในไลฟ์วันนี้คืนนี้ อย่างที่ผมบอกอ่ะคุณจะต้องบันทึกเลยว่าพระสมเด็จ นะ ได้จากไลฟ์ของผมวันนี้วันที่ผมอยู่สุราษฎร์ธานี เนี่ยผมชอบนะเนี่ยงานตัด เนี่ยงานใช้มีดตัดเนี่ย นะงานใช้มีดตัดทีละองค์ พิมพ์ใหญ่ด้วย อ่ะสำหรับวันนี้ นะครับ ต้องกล่าวคำว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์แฟนเพจพี่มานะยังต้องมาใครไม่ปิดคุณต้องปิด นะครับพรุ่งนี้ผมเอากล้องส่องให้ดูแล้วผมให้ราคานี้แค่ จนถึงพรุ่งนี้แปดโมงเช้านะถ้าใครดูย้อนไลฟ์วันนี้นะแล้วพรุ่งนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องพระสมเด็จอันนี้กันแบบจุกๆเนี่ยแบบทะลุปูโป่งกันเลยทีเดียวเชียวถ้าได้ส่องกล้องแล้วคุณจะรู้เลยว่าเออ เนี่ยแหละครับ นะฮะ